สมเด็จฮุนเซนบินมาไทยเลยนะ
เออ บินมาเยี่ยมเพื่อน
เพื่อมาเยี่ยมคุณทักษิณครับ
อืม
ใช่
ผม
อืม
ครับผม
นะฮะโดยคุณฮุนเซนเนี่ยนะครับน่าจะมีความห่วงคุณทักษิณมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณทักษิณเนี่ย
อืม เออ
แล้วก็มีการนัดหมายกับคุณทักษิณโดยตรง
อืม
ไม่ได้นัดผ่านใครด้วยนะ
ผมว่าเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะสำหรับผมนะผมว่าอันนี้ไม่จริง
นะครับ ครับ ฮะ
เพราะถ้าเป็นห่วงจริงต้องไม่มา
ฮะ
อืม
ทำไม
คนมันไม่สบายอะ
อ๋อ
คนมันป่วยอะ
ต้องเลยต้องออกมารับแขก
สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงมากที่สุดถ้าคุณรักกันจริงคือคุณต้องคำนึงถึงสุขภาพร่างกายของเพื่อนของคุณดิผมก็ไม่เข้าใจภาพนี้จริงๆว่า
อ่ะ อ๋อ โอ้โห อืม ครับ
รักกันจริงอ่ะ
อืม
เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ
อ่า
แล้วคุณไปจับบริเวณแขนที่เขาเส้นเอ็นขาดยุ่ยอยู่ทำไม
จับเหรอ
อ่ะดูดูใหม่ดิ
อ่ะยกยกแขนมีท่าเหมือนยกแขน
เนี่ยจะประคองคือ
ประคองเฉยๆเพื่อน
มันจะถ่ายรูปจะไปประคองทำไมอ่ะ
เออ อ๋อเออ
อืม คือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าการมาพบในครั้งนี้มันย่อมสะท้อนอะไรบางอย่างทางการเมือง
อืม
อืม
ต่อให้เราไม่อยากตั้งคำถามกับคุณทักษิณว่าป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงก็ตามอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
แต่ว่าสมมุติว่าผมรู้ว่าคุณปาล์มป่วย
อืม
อืม
และถ้าผมมาหาคุณปาล์ม
อืม
อืม
คุณปาล์มนี่ยิ่งถูกตั้งคำถามมากขึ้น
อืม
อืม
อันนี้มันกลับไปที่เรื่องเดิมว่าเพื่อนแบบใด
เออ
<chuckles> ทำไมถึงทำอย่างนี้
ใช่ แต่ว่า
อืม
มากกว่านั้นก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้มองว่านี่คือจังหวะนรกอะ
อืม
อืม
นี่มันคือจังหวะที่ต้องการส่งแมสเซจทางการเมืองอะไรบางอย่างหรือ
สื่ออะไรหรือเปล่า อืม อ
อืมเอือ
เปล่า
ม
อ่า ผม ผมเลยรู้สึกว่าไม่งั้นมัน
อืม
มันไม่มีเหตุผลเลยที่
อืม
คิดถึงเพื่อน คือผมก็คิดเหมือนกันว่าเอาจริงความสะดวกสบายอ่ะคิดถึงเพื่อน
อืม
สมมติว่าเพื่อนเราป่วย
อืม
เออ
นอนเป็นแบบเอ็นขาดอยู่
อืม
อืม
บ้านเงี้ย
อ่าเอ็นยุ่ยอยู่อืม
แล้วเราก็อยู่ไกลด้วยนะ มันไม่ใช่แบบเดิน
อืมอืม
ใช่
หน้าบ้านไปหา
เออเออเออ
เออ
บินแต่นี่คือแบบการเดินทางมาเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม
จะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเพื่อนกับเพื่อน คิดถึงการเป็นห่วงกัน
อืม
โดยไม่บอกว่ามันมีนัยยะทางการเมืองอยู่เลยเนี่ย
อย่าดีกว่าอย่า
เออ อย่า
อื
ฝืนดีกว่า
อย่าอย่า
อย่าฝืนดีกว่า
ม
อย่าฝืนดีกว่า เออ ผม
เออ
Come on man
ผม ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่าทางรัฐบาลกัมพูชาเองเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีท่าทีต่อการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลมาก่อนด้วย
อื
อืม
ม
อันนี้ก็คือเนี่ยผมถึงบอกไงว่า คือในทางการทูตอ่ะ การมี movement แบบเนี้ย
อืม
มัน
มันมี something อยู่แล้วอ่ะ
มันมี something อยู่แล้วใช่
ใช่ครับใช่ถูก
เออ
ใช่ใช่
ต้องเลยครับนะฮะคือมันไม่ใช่การมาแบบชิวๆอะครับ
เออ
อันนี้เอาตรงๆเลยนะ
เออ
อืม
ครับใครที่ใครที่ติดตามเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ